เวลาใครมีกินมีอะไรเดี๋ยวนี้จะเป็นแบบนี้ไม่ซูซูเกิดเหตุเกิดเหตุเกิดเหตุอะไสิเกิดเหตุแบงค์มีช่องมีช่องว่างมีช่องอะไรดิอะเด็ดแอกเด็ดแอร์เกิดของหโอ้ยตายของกินเลยโอ้ยเจ็บหูแทนเอาหัวหรือหูมีอะแหมหูไม่น่าทันหรอกนะเธออ้วนอะเธอ้วนอะเธออ้วนเหรออ้วนอะรู้ตัวแนแล้วเนาะเราอ้วนกินน้อยๆไม่ชอบ I know I have a friggin' heart And I'm wonderin' I Cái gì vậy? mẹ LỒ Hả? Nào ĐÀ ĐÌ ĐÀ ăn chị nói nè แต่จริงๆแล้วปกติคนที่แบบตอนที่อยู่สมัยโรงเรียนอ่ะคนที่เป็นทรรมเนเป็นแบบตัวเล็กๆแล้วน่ารักน่ารักว่าเคยเจอสิน่ารักน่ารักก็ก็อตเนี่ยเจ๊เนี่ยเจ๊เนี่ย